เต๋อเฟยขอรับ บทที่ห้าสิบเก้า ในวังปี้เซียว เมิ่งซางอี๋วางถุงหอมในมือที่ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างลง เอ่ยเสียงลากยาว ใกล้จะถึงยามเหยี่ยวแล้ว ฝ่าบาทคงจะเสด็จกลับมาแล้ว เรียกให้ห้องเครื่องยกอาหารมาเถิด แม่นมเฝิงลังเลชั่วขณะ เอ่ยเสียงเบาว่า ทูลเต๋อเฟย ฝ่าบาทเสด็จไปวังอี้ฝูแล้วเพคะ ได้ยินว่าเรียกอูไฉเหรินเข้าถวายงาน เกรงว่าวันนี้จะไม่เสด็จมาแล้วเพคะ เมิ่งซางอุ๋ยผงาอึ้งไป พูดทวนคำว่ากลับมาที่ตัวเองหลุดปากออกไปอย่างไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นก็ยิ้มเหยาะตัวเอง ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่นางถึงกับคิดว่าการที่ฝ่าบาทเสด็จมาวังปี้เซียว เป็นเรื่องสมเหตุสมผล ความคิดนี้ช่างประหลาดยิ่ง นางจัดเก็บเข็มและด้ายอย่างเชื่องช้า สบสายตาเป็นกังวลของแม่นมเฝิง ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบเฉยชา ฝ่าบาทไม่มา ข้าก็ไม่ต้องกินข้าวอย่างนั้นหรือ เรียกให้คนยกอาหารเข้ามาเสีย ไปพาเอ้อเป่าเข้ามาด้วย ให้มันกินข้าวเป็นเพื่อนข้า ก็เหมือนกันนั่นแหละ เพคะ แม่นมเฝิงวางใจ รีบสั่งให้คนไปห้องเครื่อง แล้วให้ปี้สุยอุ้มเอ้อเป่าเข้ามา หากกู่เศร้าเจ๋ออยู่ เอ้อเป่าก็ได้แต่รออยู่ในตำหนักปีกข้างของปี้สุย และอินชุยด้วยความน่าเวทนา แม้แต่ตอนไปเล่นที่อุทยานหลวง ก็ยังต้องระวังไม่ให้ถูกเห็นเข้า มิเช่นนั้นจะถูกขันทีข้างกายเขา ยกแส้ปัดไล่ไปทันที ยามนี้มันถูกผู้เป็นนายโอบเข้าสู่อ้อมอก พร้อมกับจูบหอมยกใหญ่ จึงร้องหงิงหงิงด้วยความดีใจ หางน้อยๆส่ายไปมาอย่างบ้าคลั่ง ท่าทางน่ารัก ทำให้เมิ่งซางหวีลืมความรู้สึกแปลกๆเมื่อครู่ไปทันที พอคิดได้ว่าเมิ่งซางหวีอาจจะกำลังรอตนกลับไปกินอาหาร และรู้ว่าตนไปวังอื่น ไม่รู้ว่านางจะเจ็บปวดเสียใจเพียงไร หัวคิ้วกู่เศร้าเจ๋อก็ขมวดแน่น ฝีเท้าเร็วรี่ขึ้นทุกขณะ ในใจอยากจะรีบกลับไปให้ถึงเร็วๆ ราวกับลูกธนู ข้ารับใช้ที่เดินตามหลังเขา เร่งรีบกันยกใหญ่ มีเพียงฉางสี่ตัวปลอมที่เป็นผู้มีวรยุทธ์ถึงสามารถตามฝีเท้าเขาทันเมื่อเดินมาถึงหน้าประตูวังปี้เซียว เขาก็ชะงักไป ในอกพลันท่วมท้นด้วยความร้อนใจ หากซางอุ๋ยได้ยินว่าเราเรียกอูไฉเหรินเข้าถวายงาน นางจะโกรธหรือไม่ จะหึงหวงหรือไม่ จะไม่แยแสเราหรือไม่ เขาเดินเอามือไพล่หลัง วนไปวนมาหน้าประตูวัง สีหน้าเต็มไปด้วยความกัดกุ้ม ฝ่าบาท พระองค์ยังจะเสด็จเข้าไปหรือไม่พะยะค่ะ ฉางสี่ตัวปลอมเห็นฮ่องเต้เดินวนไปเวียนมาจนมึนหัวจึงไม่อาจไม่เอ่ยถาม เข้าไปสิ กู่เศร้าเจ๋อส่ายศีรษะพลางหลุดหัวเราะสาวเท้าก้าวเข้าประตูวังพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าเพราะรักจึงหวาดหวั่นเพราะรักจึงกังวลคำพูดนี้ถูกต้องไม่ผิดเพี้ยนเขาสูงส่งเป็นถึงฮ่องเต้แต่ก็ยังมีช่วงเวลาที่หวาดกลัวหากรู้แต่แรกว่าจะเป็นเช่นนี้เขาคงไม่ไปที่วังอี้ฝูหรอกต่อให้เดิมทีในใจจะไม่ได้มีความคิดอะไรแอบแฝงก็เถอะเขาทำสัญญาณบอกให้ขันทีเฝ้ายามเงียบเสียงจากนั้นก็รุดเดินเข้าไปยังตำหนักปีกข้างพอเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงหัวเราะดุจกระดิ่งเงินของเมิ่งซางหวีความร้อนใจและความกังวลใจในอกเลือนหายไปในพริบตาคิ้วเข้มผ้าเฉียงขมวดแน่นเร่งฝีเท้าโดยไม่รู้ตัว ไม่มีฝ่าบาทแต่เต๋อเฟยกลับใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอุรายิ่งศักดิ์ศรีของฝ่าบาทจะต้องได้รับความบอบช้ำเป็นแน่ครั้นเห็นฝีพระบาทของฮ่องเต้สับสนและถี่กระชั้นฉางสี่ตัวปลอมก็ส่ายหน้าพร้อมกับแอบคิดในใจกึ่งวิ่งกึ่งเดินตามไปในตำหนักปีกข้างเอ้อเป่านั่งอยู่บนโต๊ะกลมตัวเล็กข้าวต้มเนื้อลูกเดือยถ้วยหนึ่งวางอยู่ข้างเท้าตะเกียบในมือเมิ่งซางอีคีบเนื้อชิ้นหนึ่งแกว่งไกวตรงหน้ามันหัวเล็กๆของมันหันไปหันมาตามชิ้นเนื้อในลูกตาสีดำสนิทเต็มไปด้วยประกายคาดหวังนางขยับชิ้นเนื้อเข้าไปใกล้ๆมันอ้าปากงับทันทีทว่างับได้แต่อากาศจึงส่งเสียงหงิงๆด้วยความน้อยใจเมิ่งซางอีหัวเราะคิกคักไม่หยุดจากนั้นถึงวางชิ้นเนื้อลงในถ้วยของเอ้อเป่าที่เหมือนจะร้องไห้ออกมา เราบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าห้ามให้มันเข้ามาในตำหนัก กู่เศร้าเจ๋อยืนอยู่ที่หน้าประตูเป็นเวลานานเมื่อเห็นเมิ่งซางอีมิได้สังเกตถึงการมาของตนในที่สุดจึงเอ่ยทำลายบรรยากาศสุขสันต์ในตำหนักอย่างทนไม่ไหว หม่อมฉันถวายบังคมฝ่าบาทเพคะเมิ่งซางอีตื่นตกใจรีบวางตะเกียบลงเดินไปทำความเคารพหน้าประตูปลายนิ้วของกู่เศร้าเจ๋อขยับไหวทว่ามิได้ยื่นมือออกไปประคองเหมือนอย่างเคยแต่กลับเดินผ่านเลยนางไปยังข้างโต๊ะกลมจ้องเอ้อเป่าด้วยสีหน้าทะมึนเอ้อเป่ากลัวบุรุษที่แผ่ความน่าเกรงขามออกมาทั่วร่างผู้นี้ยิ่งจึงหดกายตัวสั่นระริก โยนมันกลับไปที่โรงเลี้ยงสัตว์เขาออกคำสั่งแก่ฉางสี่ตัวปลอมด้วยเสียงเย็นชาฉางสี่ตัวปลอมรับบัญชาเดินเข้าไปอุ้มเอ้อเป่ามันหดคอด้วยความกลัวลูกตามีน้ำตาเอ่อคอดูน่าสงสารยิ่งนัก ช้าก่อนห้ามโยนนะ เมิ่งซางอีเดินเข้าไปห้ามเสียงเฉียบฉางสี่ตัวปลอมหยุดชะงักมองไปทางฮ่องเต้ด้วยความลังเล เราบอกให้โยนออกไป ได้ยินหรือไม่ เสียงกู่เศร้าเจ๋อเย็นชาต่ำลึก ฉางสี่ตัวปลอมพยักหน้า หลบสายตาของเมิ่งซางหวี แล้วเดินไปนอกตำหนัก หม่อมฉันแค่อยากหาใครมากินข้าวเป็นเพื่อน เช่นนี้ก็ไม่ได้หรือเพคะ เมิ่งซางหวีรู้ดีว่าบัญชาของฮ่องเต้ไม่อาจขัดขืน น้ำเสียงจึงอ่อนลงทันที ดวงตาหงที่ขาวดำตัดกันชัดเจน คอด้วยฝ้าน้ำ จ้องมองไปทางกู่เศร้าเจ๋ออย่างแน่วนิ่ง ความอ้างว้างเดียวดายที่แฝงอยู่ภายใน ชวนให้คนเห็นแล้วปวดใจยิ่งนัก กู่เศร้าเจ๋อใจอ่อนลงในทันใด รีบเข้าไปรวบนางเข้าสู่อ้อมกอด พร้อมลูบแผ่นหลังเบาๆ เขาเม้มริมฝีปากบาง พลางเอ่ยเสียงขุ่น ก็ได้ เราไม่ไล่มันไปแล้ว เราจะสั่งให้ฉางสี่พามันออกไปนอกตำหนักเท่านั้น ฉางสี่รู้จังหวะดียิ่ง รีบส่งเอ้อเป่าให้ปี้สุย ปี้สุยและอินชุยลอบยินดีในใจ พอรับเอ้อเป่ามาก็รีบร้อนถอยออกไป กลัวว่าฮ่องเต้จะทรงเปลี่ยนพระทัยขึ้นมากระทันหัน ฮ่องเต้ทรงไม่ชอบเอ้อเป่า ผู้เป็นนายจึงมีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกับเอ้อเป่าน้อยครั้ง กลับเป็นพวกนางสองคนที่ดูแลเอ้อเป่ามากกว่า จึงไม่อยากมองดูมันถูกโยนทิ้งไป เมิ่งซางอีใช้ใบหน้าคอเคลียกับแผ่นอกอบอุ่น และกว้างใหญ่ของกู่เศร้าเจ๋อ มุมปากแสยะยิ้มสมประสงค์ นางรู้ดีว่าฮ่องเต้ทรงแพ้ลูกไม้นี้ยิ่งนัก กู่เศร้าเจ๋อเห็นนางอิงแอบอยู่ในอ้อมกอด ราวกับแมวตัวหนึ่ง ท่าทางชวนให้คนทั้งรักทั้งสงสาร จึงอดรวบแขนแน่นขึ้นมิได้ ก่อนกระชับแน่นยิ่งกว่าเดิม ก่อนจะจุมพิษศีรษะนาง พลางเอ่ยเสียงนุ่มนวล หากอยากได้คนอยู่เป็นเพื่อน ก็ยังมีเรามิใช่หรือ ในตาเมิ่งซางอีหม่นลงเล็กน้อย จากนั้นก็ทุบแผ่นอกของเขา กล่าวคล้ายกับหัวเราะแต่ก็ไม่หัวเราะ สตรีเยอะแยะมากมายนัก ฝ่าบาททรงอยู่เป็นเพื่อนได้หมดหรือ หม่อมฉันไม่รบกวนฝ่าบาทหรอกเพคะ กู่เศร้าเจ๋อนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ ก้มศีรษะสังเกตสีหน้าของนาง เมื่อเห็นหางคิ้วของนางเลิกขึ้น ดวงตาหงหรี่น้อยๆ สีหน้าคล้ายไม่สบอารมณ์ จึงหัวเราะเสียงดังก้องขึ้นในใจ ออกแรงกอดเอวบางของนางให้แน่นยิ่งขึ้นกว่าเดิม สังอุ๋ยกำลังหึง น่ารักจริงๆ ครั้นได้กลิ่นแป้งประทินโฉมฉุนบนกายของชายหนุ่ม ในใจเมิ่งซางอุ๋ยก็เกิดโทสะอย่างไม่มีเหตุผล สะบัดดิ้นสุดแรงทันที ใบหน้าเรียวขาวเนียนแดงก่ำ แววตาลุกวาว กลิ่นอะไร ออกไป เหม็นจะตาย นางทุบแผ่นอกหนาของเขา หัวคิ้วงามขมวดเป็นก้อนกลม กู่เศร้าเจ๋อก้มหน้า ดมกลิ่นบนไหล่ตนครู่หนึ่ง เสียงหัวเราะเข้มข้นยิ่งขึ้น เรายังไม่ได้ทำอะไรก็ติดกลิ่นกลับมา เชื่อเรานะ เขาหัวเราะเสียงต่ำ พลางจุมพิตพวงแก้มของนาง ครั้นเห็นนางเบี่ยงซ้ายหลบขวา สุดท้ายก็จับใบหน้าทั้งดวง ฝังลงกับแผ่นอก แล้วระเบิดเสียงหัวเราะดังก้องในทันที แม่นมเฝิงและฉางสี่ตัวปลอม มองดูจนหางตากระตุก ขณะที่กำลังลังเลว่าควรจะไล่คนอื่นๆออกไปดีหรือไม่ ก็ได้ยินฮ่องเต้รับสั่งเสียงดังว่า เตรียมน้ำ เราจะอาบน้ำ ทั้งสองรีบรับบัญชา เรียกให้คนยกน้ำเข้ามาทันที กู่เศร้าเจ๋อช้อนอุ้มเมิ่งซางอุ๋ยขึ้นมา เดินเข้าไปในตำหนักด้วยฝีเท้าเร็วรี่ กระทั่งนางกำนัลออกไปจนหมด จึงจุมพิตปากน้อยๆสีแดงสดของนางอย่างอดใจไม่ไหว เสียงหัวเราะแหบพร่าหยุดลงอย่างกระทันหัน ท่าทีของเมิ่งซางอุ๋ยในวันนี้ทำให้เขาสำราญใจอย่างยิ่ง ถึงแม้นางจะไม่ยอมรับและไม่ยอมมองเขาตรงๆ แต่เขาก็รู้ดีว่านางมิได้ไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆต่อตนอีกแล้ว กีบปากของเมิ่งซางอุ๋ยถูกเขาเค้นคึง ศีรษะด้านหลังถูกออกแรงกดเอาไว้ นางจึงหายใจยากลำบากอยู่บ้าง ลนลานเกาะขอบถังอย่างห้ามไม่อยู่ พอมือแตะโดนกระบวย จึงตักน้ำกระบวยหนึ่งสาดใส่เต็มหน้าเขา น้ำอุ่นร้อนก็มิอาจยับยั้งการเรียกร้องอย่างบ้าคลั่งของชายหนุ่มได้ กระทั่งรู้สึกพอใจในที่สุด กู่เศร้าเจ๋อจึงปล่อยกีบปากหวานล้ำของนางออก แล้วเช็ดหยดน้ำบนใบหน้า พลางหัวเราะเสียงต่ำ รอยยิ้มนี้ทำไมแฝงด้วยความโง่งมเช่นนี้เล่า หากข้างหลังมีหาง เกรงว่าคงสะบัดส่ายไปมาแล้ว เมิ่งซางอุ๋ยกระพริบตาปริบๆ คิดอย่างเลื่อนลอย กู่เศร้าเจ๋อเห็นนางใจลอย ปากบางจึงกระตุกยิ้ม อุ้มนางโยนลงถังน้ำ จากนั้นก็ก้าวเข้าไป รัดเอวบางของนางเอาไว้อย่างแน่นหนา ก้มหน้าลงเกี่ยวกระหวัดลิ้นเล็กอีกครา ทีแรกนางยังคงออกแรงดิ้นขัดขืน แต่ก็ลุ่มหลงอยู่ในจุมพิตในที่สุด เกาะไหล่เขาแล้วตอบสนองกลับไปแววตากู่เศร้าเจ๋อแปรเปลี่ยนเป็นดำมืด ถอดอาภรณ์ที่เปียกชุ่มของนางออก ทีละชั้นทีละชั้น เมิ่งซางอุ๋ยหอบหายใจ พลางเปื้องอาภรณ์ของเขาออก อย่างไม่ยอมน้อยหน้า เล็บจิกเข้าที่แผ่นหลังหนาหนันอย่างแรง เจ้าตัวน้อยช่างป่าเถื่อนเสียจริง เขาล้อมหัวเราะ ตบบั้นท้ายที่กลมกลึงงอนงามของนางเบาๆ ก่อนจะนำขาเรียวงามของนางเกี่ยวช่วงเอวของตนไว้ แล้วขยับกายเข้าไปความสุขสมที่ยากจะบรรยายเข้าจู่โจม น้ำในถังกระชอกไม่หยุด เปียกไปทั่วทั้งบริเวณ เสียงหอบหายใจหนักหน่วง เสียงครวญครางแหลมสูงและเสียงคำรามต่ำพร่า ทำให้นางกำนัลที่เฝ้าอยู่นอกตำหนัก หูหน้าแดงก่ำ กระทั่งน้ำเริ่มเย็น เขาจึงอุ้มหญิงสาวที่อ่อนยวบไปทั้งร่างขึ้นมา กลิ้งไปบนเตียง แล้วสู้รบอย่างดุเดือดเลือดพล่านกันต่อ จนจันทราขึ้นกลางนภา ถึงได้มาถึงวิมานชั้นสูงสุดท่ามกลางเสียงร้องคราง เส้นผมของทั้งคู่ล้วนเปียกชื้น เกี่ยวพันจนแยกไม่ออกว่าของใครเป็นของใคร กลิ่นชะมดเช็ดตลบอบอวน เข้มข้นอยู่ในอากาศ เนิ่นนานไม่จางหาย เมิ่งซางอวี่ยกแขนเสื้อขึ้นอย่างเกียจคร้าน ทุบชายหนุ่มที่ยังคงอยู่เหนือร่างตน ฝ่าบาท หม่อมฉันหิว นางร้องทุกเสียงเบา น้ำเสียงเจือด้วยแววออดอ้อนโดยไม่รู้ตัว เพิ่งจะพูดจบ เสียงท้องร้องก็ดังขึ้น ทำให้เลือดสูบฉีดไปที่ปลายหูของนางอย่างรวดเร็ว กู่เศร้าเจ๋อเลิกคิ้ว ใช้หน้าผากแนบหน้าผากของนางเอาไว้ พร้อมกับหัวเราะเสียงดังลั่น ครั้นเห็นนางเผยสีหน้าโกรธขึง ถึงได้ยอมหยุด เราจะช่วยเจ้าเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาบีบติ่งหูร้อนเผาของนางอย่างรักใคร่ เช็ดทำความสะอาดร่างกายของทั้งคู่อย่างตั้งอกตั้งใจ ครั้นเห็นเขาสวมเพียงเสื้อและกางเกงตัวในที่เบาบาง ยุ่งอยู่รอบนาง ถึงขั้นย่อตัวสวมรองเท้าผ้าปักให้นางด้วยตัวเอง เมิ่งซางอวี่ก็หลุบเปลือกตา ปกปิดอารมณ์ซับซ้อนภายใน พอจัดคอเสื้อเรียบร้อย กู่เศร้าเจ๋อก็รวบตัวเมิ่งซางอวี่ขึ้น จุมพิตรอยแดงน่าสงสัยบนคอนาง ก่อนจะจูงมือนางเดินออกไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ นางกำนัลที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดี เข้ามาเก็บกวาดตำหนักบรรทมที่ยุ่งเหยิงระเกะระกะในทันที ดึกขนาดนี้แล้ว ห้องเครื่องคงไม่มีอะไรให้กินแล้วล่ะ วังปี้เซียวมีห้องครัวเล็กอยู่มิใช่หรือ ต้มน้ำแกงกินก็แล้วกัน เราคิดถึงฝีมือของเจ้ายิ่งนัก กู่เศร้าเจ๋อนึกถึงวันคืนในกาลก่อน ตอนที่ยังเป็นอาเป่า ในน้ำเสียงจึงเต็มไปด้วยความคะนึงหา ได้เพคะ ฝ่าบาทอยากเสวยน้ำแกงอะไรหรือเพคะ เมิ่งซางอวี่ดึงแขนเสื้อเขาไว้ แย้มยิ้มหยาดเยิ้ม กู่เศร้าเจ๋อใช้นิ้วลูบผ่านมุมปากของนาง วาดไหลรอยยิ้มที่คุ้นเคยนี้อย่างบรรจง ก่อนจะถอนหายใจด้วยความอิ่มเอม กล่าวเสียงละมุน กินพระกระโดดกำแพงก็แล้วกัน เมิ่งซางอวี่พยักหน้า วัตถุดิบล้วนมีพร้อมแล้ว แค่นำไปขึ้นเตา แล้วใช้ไฟอ่อนๆตุ๋น ก็เป็นอันใช้ได้ ทั้งสองนั่งเคียงกันหน้าเตาอันอบอุ่น มองดูไฟพร้อมกับกินมันเทศไปด้วย พูดคุยกระซิบกระซาบกันเป็นครั้งคราว วิชาอันลึกซึ้ง และความรู้กว้างขวาง ทำให้พวกเขามีเรื่องให้คุยกันไม่จบสิ้น เมื่อวางฐานะฮ่องเต้และชายาคนโปรดลง พวกเขาก็เหมือนกับสามีภรรยาในครอบครัวธรรมดาทั่วไป เงาร่างที่แนบชิดนั้นทำให้แม่นมเฝิงเหม่อมองจนเลื่อนลอย เมื่อเห็นฮ่องเต้ทรงไม่สนพระทัยฐานะ ใช้คีมเหล็กเขี่ยขี้เถ้า คีบมันเทศร้อนๆขึ้นมาเป่า ทรงปอกเปลือกอย่างตั้งอกตั้งใจ แล้วป้อนใส่ปากผู้เป็นนาย รัศมีความอ่อนโยนที่กระเพื่อมในพระเนตร สามารถทำให้คนจมลงไปจนตายได้ เต๋อเฟยยังทรงคิดว่านี่เป็นการแสดงอีกหรือ ไม่ใช่กระมัง แม่นมเฝิงหลุบตาครุ่นคิด เดิมทีพอคิดว่าฮ่องเต้เสด็จไปวังอี้ฝู เส้นทางชายาที่เป็นที่โปรดปรานเพียงผู้เดียวของเต๋อเฟยก็คงจะสิ้นสุดลง คาดไม่ถึงว่าฮ่องเต้จะประทับที่นั่นเพียงไม่นาน แค่เวลาไม่ถึงหนึ่งถ้วยชาก็เสด็จกลับ สุดท้ายยังคงเสด็จไปที่วังปี้เซียว พอเสด็จไปก็มิได้เสด็จกลับวังเฉียนชิงอีก แม้แต่งานพระราชกิจก็ยังทรงนำไปจัดการที่วังปี้เซียว ใช้ชีวิตเฉกเช่นสามีภรรยาธรรมดาธรรมดากับเต๋อเฟย สนมชายาทั่วทั้งวังต่างอิจฉาตาร้อน ความริษยาที่มีต่อเต๋อเฟยพุ่งถึงระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ยังไม่หมดแค่นี้ ไทเฮาทรงมีพระราชสวนีอย่างฉับพลัน เลื่อนขั้นสนมหลายคนที่ไม่โดดเด่นสะดุดตา ไม่เพียงแต่เติมตำแหน่งพระราชชายาให้เต็มสี่ ทั้งยังแต่งตั้งเต๋อเฟยเป็นหวงกุ้ยเฟย แค่รอให้พิธีแต่งตั้งสนมชายาในอีกหนึ่งเดือนให้หลังเสร็จสิ้น ก็จะปกครองหกวังได้อย่างถูกต้องตามทำนองคองธรรม เหนือตำแหน่งหวงกุ้ยเฟยขึ้นไปก็คือฮองเฮา รอให้ท้องของเต๋อเฟยมีข่าวดี ตำแหน่งฮองเฮาก็คงจะเป็นดั่งสิ่งของในถุงหนังของนาง หลายคนร้อนใจขึ้นมาแล้ว จึงโผล่ไปแสดงความกตัญญูต่อไทเฮาที่วังฉือหนิงทุกเช้าเย็น ทั้งยังบอกให้ครอบครัวตนไปกดดันราชอารักษ์ กราบทูลให้ฮ่องเต้ทรงทำให้พิรุณพรมทุกหย่อมหญ้าแผ่กิ่งก้านกระจายใบแก่ราชวงศ์ ภายในห้องหนังสือของเมิ่งซางอีในวังปี้เซียว กู่เส้าเจ๋อหยิบหนังสือกล่าวโทษกองหนึ่งขึ้นมา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มสนุกสนาน บัดนี้ห้องหนังสือของเมิ่งซางอีถูกยึดครองเรียบร้อยแล้ว ทุกที่เต็มไปด้วยสิ่งของของกู่เส้าเจ๋อ ภูกัน หมึก กระดาษ จานฝนหมึก ล้วนเข้าคู่กัน ยิ่งกว่านั้นยังมีภาพเหมือนของทั้งสอง แขวนอยู่บนผนังด้านที่สะดุดตาที่สุด ทำให้เมิ่งซางอีเห็นแล้วหมดแรงยิ่ง ทั้งๆที่ฮ่องเต้ยังเป็นคนสมัยโบราณแท้ๆ ทำไมถึงชอบเล่นลูกไม้โรแมนติก เหมือนกับคนยุคที่นางจากมาเลยเล่า ถ้าเขาใช้ไม้นี้ไปหลอกล่อสตรีคนอื่นแล้วก็ อีกฝ่ายจะต้องยอมตายเพื่อเขาอย่างแน่นอน พอคิดถึงตรงนี้ ในใจนางก็รู้สึกแปลกๆเล็กน้อย เมื่อเห็นในพระหัตถ์ฮ่องเต้กำหนังสือกล่าวโทษฉบับหนึ่งไว้ นางก็เอ่ยคล้ายอยากจะหัวเราะ แต่ก็ไม่หัวเราะ ฝ่าบาท พระองค์เสด็จไปที่อื่นเถิดเพคะ หากเป็นเช่นนี้ต่อไป คนอื่นจะด่าหม่อมฉันว่าเป็นชายาชั่วล่มชาติ เดิมทีเจ้าก็เป็นชายาชั่วอยู่แล้ว ยังจะกลัวคนด่าอีกหรือ กู่เส้าเจ๋อบีบปากที่บู้น้อยๆของนาง เอ่ยล้อเลียน เมิ่งซางอีดึงมือเขาออก ส่งเสียงฮึดฮัด จากนั้นพลิกอ่านสมุดบัญชีในมือต่อไป อารมณ์ร้ายขึ้นทุกที กู่เศร้าเจ๋อส่ายศีรษะพลางหัวเราะ ทว่าในใจกลับท่วมไปด้วยความพึงพอใจอย่างหาใดเปรียบ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่เขาต้องการ ลดความหวาดระแวงของเมิ่งซางอวี่ลง โดยไม่ให้นางรู้ตัว แล้วค่อยๆกลืนกินหัวใจของนาง ทั้งคู่นั่งแนบชิดติดกัน ต่างคนต่างจัดการกับงานในมือ ห้องหนังสือเงียบกริบ จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงเข็มตก ในตอนนี้เอง ฉางสี่ตัวปลอมก็เคาะประตูห้องหนังสือ เดินเข้ามาแล้วก้มลงพูดอะไรบางอย่าง ข้างพระกันฮ่องเต้ ครั้นได้ยินคำว่าตำหนักเย็นและเหลียงเฟย เมิ่งซางอวี่จึงหยุดภูกัน ย่นหัวคิ้ว มองไปทางคนทั้งสอง กู่เศร้าเจ๋อฟังคำรายงานของฉางสี่ตัวปลอมจบ สีหน้าก็มิได้แปรเปลี่ยนไปแต่อย่างใด พลิกตรวจหนังสือกราบทูลต่อไป กระทั่งตรวจลงนามหนังสือกราบทูลเสร็จสิ้น จึงได้วางภูกันลง ประคองพวงแก้มของเมิ่งซางอวี่ขึ้น แล้วจุมพิตบนริมฝีปากนางเบาๆ เอ่ยเสียงอ่อนโยน เรามีเรื่องต้องจัดการ ประเดี๋ยวก็กลับมา เมิ่งซางอวี่ดึงแขนเสื้อเขาเอาไว้ ในดวงตาฉายประกายอยากรู้อยากเห็น เซินฮุยหรูก่อเรื่องใช่หรือไม่เพคะ หม่อมฉันก็อยากไปด้วยเช่นกัน ไม่ต้องหรอก ระวังจะแปดเปื้อนสายตาเจ้า เขาโบกมือ ขณะที่หันกายจากไป สีหน้าอ่อนโยนก็เลือนหายไปทันใด ครึ่งชั่วยามก่อนหน้า ในตำหนักเย็นที่ชำรุดทรุดโทรม เซียนเฟยและลี่เฟยที่อึดอัดคับแค้นใจ เพราะเต๋อเฟยได้รับความโปรดปรานแต่เพียงผู้เดียว พากันรวมกลุ่มมาเยี่ยมเยียนเซินฮุยหรู บัดนี้ร่างของเซินฮุยหรูผอมจนเหลือแต่กระดูก มีกลิ่นเหม็นแสบจมูก แผ่ออกมาจากร่างกาย ผิวหนังที่สามารถมองเห็นได้ทุกแห่ง ล้วนเป็นบาดแผลช้ำหนอง ไร้ซึ่งท่าทางงามล้ำเลิศเพลิดเพลิวอย่างแต่ก่อน เพราะมีโอสถชั้นดียื้อชีวิตเอาไว้ ทั้งยังมีแม่นมและนางกำนัลคอยเฝ้าจับตาดูไม่ขาดตลอดสิบสองชั่วยาม ต่อให้นางอยากตายก็ตายไม่ได้ ได้แค่กระเสือกกระสนดิ้นรนในนรกบนดินแดนแห่งนี้ พอทั้งสองมาถึงก็สั่งให้แม่นมจับนางแขวนห้อยเอาไว้กับคือ ให้ปลายเท้าแตะพื้น และใช้แส้หนังวัวชุบน้ำเกลือเคี่ยนตี ทั้งยังสั่งให้ขันทีใช้แท่งเทียมองคชาตหยาบใหญ่ ทิ่มแทงร่างกายเบื้องล่างที่เปลือยเปล่าของนาง ใช้วาจาหยาบคายอย่างที่สุดดูหมิ่นนาง เซินฮุยหรูกัดกรามแน่นไม่พูดไม่จา เอาเครื่องเพศให้หญิงแพทย์สยานี่อีกสิ ขาดหายไปเสียนาน แค่แท่งเดียวจะเพียงพอได้อย่างไร ลี่เฟยเอ่ยอย่างสะใจ ส่วนเซียนเฟยหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ไม่มีความโปรดปราน ร่างกายก็พังเสียหายไปแล้ว จิตใจที่ไม่ได้งดงามสักเท่าไหร่ของทั้งคู่ ก็ยิ่งบิดเบี้ยวเสื่อมโทรม ท่ามกลางความข้างแค้น มีเพียงเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของคนตรงหน้าเท่านั้น ถึงจะทำให้พวกนางมีความสุขขึ้นมาได้ เห็นได้ชัดว่าเซินฮุยหรู ก็คือบ่อเกิดแห่งความสุขของพวกนาง ขันทีรับคำ หยิบแท่งเทียมองคชาตอีกแท่งแทงเข้าไปในร่างกายเซินหุยหรูอย่างแรง โลหิตสดๆไหลออกมาตามท่อนขาของนาง กลิ่นคาวเลือดแผ่กระจายไปในอากาศ เซียนเฟยและลี่เฟยถอยไปสองสามก้าว ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากปิดจมูก ดวงตาที่เผยออกมาให้เห็น เต็มไปด้วยความคิดชั่วร้ายที่เยียบเย็นน่าหวาดกลัว เซินหุยหรูร้องครวญครางขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ มือเท้ากระตุกไม่หยุด ยามนี้เอง สนมชายาคนอื่นๆ อีกสองสามคนที่เคยถูกวางยาและเคยได้รับความโปรดปรานก็มาถึงตำหนักเย็นเช่นกัน ครั้นเห็นสภาพน่าสังเวชของเซินหุยหรูก็ล้อมวงเข้ามาดูทันที ก่อนจะส่งเสียงหัวเราะหยันออกมาเป็นระยะ เสียงหัวเราะสูงแหลมและเสียงก่นด่าหยาบคายทำให้เซินหุยหรูทรมานอย่างต่อเนื่อง นางเงยหน้าที่ก้มลงขึ้นในดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเคียดแค้นอย่างบ้าคลั่ง เอ่ยอย่างชัดเจนทีละคำด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง หญิงแพทย์สยา ถ้าข้าเป็นหญิงแพทย์สยา พวกเจ้าทุกคนก็ไม่ได้ดีไปกว่าข้าสักเท่าไหร่หรอก รู้หรือไม่ ว่าเพราะเหตุใด ฮ่องเต้ถึงทรงไม่แตะต้องพวกเจ้า แม่นมที่เดิมทีคิดจะเข้าไปตบปากเซินหุยหรูถูกเซียนเฟยห้ามไว้ นางขมวดคิ้วถาม เพราะเหตุใด ท่าทางของเซินหุยหรูไม่เหมือนหลอกลวง หรือว่าจะมีความลับอะไรจริงๆ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ